ขอต้อนรับ กับรายการสุขภาพดีวิถีไทยกับสมุนไพรปัญจศรีค่ะคุณผู้ฟังคะและอย่าลืมเบอร์โทรศัพท์ของปัญจศรีนะคะคุณภาพคู่คุณธรรมท่านสามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ได้นะคะ ใน แปดสิบ กว่าชนิดนะคะสินค้าผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกที่ดิฉันตั้งใจทำตั้งแต่ต้นน้ำก็คือเกษตรอินทรีย์ค่ะ เรามีห้องแลบ ในการควบคุม คุณภาพมีห้องแลบในการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ยาวนานมา ยี่สิบ กว่าปีไม่น้อยเลยที่ครองใจคนไทยที่รักสุขภาพและเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดี เข้าสู่ครอบครัวของท่านนะคะ ศูนย์หกสองค่ะ สี่หกสอง ห้าสามห้าสี่ ศูนย์หกสอง สี่หกสอง ห้าสามห้าห้า ศูนย์หกสอง สี่หกสอง ห้าสามห้าหก ปัญจศรีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ถนนบรมราชชนนีซอยสิบสี่เขตตลิ่งชันกรุงเทพยังมีตัวแทนสาขาต่างๆอีกมากมายลองสอบถามกันดูนะคะ ละค่ะเราจะมาคุยกันต่อหลังไมค์ดิฉันคุยกับคุณหมอด้วยความสนุกสนานมากเลย ชีวิตคุณหมอมีแต่ให้คุณผู้ฟัง อยากจะช่วยตรงนู้นอยากจะช่วยตรงนี้แล้วก็จุดหนึ่งคุณหมอยังห่วงใยผู้สูงอายุ คุณหมอพูดอยู่ประโยคนึงจืดเข้าไปในใจเลยคุณผู้ฟัง บอกว่า ผู้สูงอายุเนี่ยเราต้องดูแลเขานะ ไม่ทอดทิ้ง ให้เขามีชีวิตที่มีคุณภาพอืม คำนี้คุณหมอ
อืม
มัน มันประทับใจคือวันหนึ่งเนี่ยถ้าเรา เราก็สูงอายุแล้วล่ะแต่วันหนึ่งเนี่ยเราก็คือสูงวัยไม่ได้ทำงานแล้ว
ครับ ครับ
ตอนนั้นน่ะ
คืออย่างอย่างเรานี่เรายังคิดว่าลูกหลานเราจะดูแลเราเนาะ
ค่ะ
เราก็ไม่ไม่น่าจะถึงแบบนั้น
ค่ะ
อ่าแต่อย่างบางแห่งเนี่ยเราก็จะเห็นว่า เออเขา คือผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาอยากไปอยู่เองหรือเปล่าเพราะอย่างบ้านบางแคหรือบ้านพักคนชราหลายๆที่เนี่ยบางคนก็เราก็เห็นนะว่าบางครั้งเขาก็
ค่ะ
เขาก็แบบอยากไปอยู่เองหรือบางทีก็ลูกหลานมาส่งอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็แต่แต่ก็เท่าที่ไปดูเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นสถานที่ที่น่าไปอยู่
อือหือ
นะถ้าเราไปดูดูแล้วมันครั้งมันก็เกิดความหดหู่
ค่ะ
คือในชีวิตของเราเราเคยอยู่สบายๆไง
ค่ะ
เรามีชีวิตเราได้ทำงานเราได้อยู่ห้องแอร์ เราได้มีสังคมแต่พวกนั้นบางทีอายุหกสิบนี่ไปอยู่ที่นู่นละ ไปอยู่ที่นั่นแล้วบางครั้งก็อยู่ในห้อง
อืม
ห้องก็อยู่ห้องละสองคนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
นะเป็นห้องเล็กๆเหมือนกับน่าจะกี่ตารางเมตรน่าจะ สิบห้าตารางเมตรมันหรือไม่แน่ใจก็มีเตียง มีเตียงสองเตียงมีห้องน้ำหนึ่งห้องแล้วเข้าไปอยู่บางทีบางแห่งก็อากาศโอ้โหร้อนมากเลยเคยไปช่วย
อืม อืม
เคยไปเคยไปเรียกว่า ไปบริบริจาคอะไปช่วยเขาร้องเพลง
ค่ะ
แล้วก็มีคนเขาก็ไปทำบุญให้อาหาร
ค่ะ
แล้วเขาก็พาเราเดินชมบ้านแล้วเราก็จะเห็นเออนะ ถ้าเราอายุมากเราได้มาอยู่แบบนี้นี่เราคงจะ มันคงจะแบบนะคงจะแบบเศร้าๆเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าถ้าเราสามารถทำอะไรใน
อืม
สิ่งที่ ช่วยเหลือเขาได้อะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
นะอย่างเราก็คงจะ นอกเหนือจากที่เราจะบริจาคทรัพย์ช่วยเรื่องอาหารการกินแล้วก็ อยากจะให้เขามีความสุขในด้านเสียงเพลงประมาณนั้น
อืม ค่ะ ตอนนี้เราจะเตรียมตัวกันอย่างไรคะ บางท่าน จะ early มีคุณผู้ฟังบอกว่าสะดุดคุณหมอพูดมาอยู่ อยู่ชั่วโมงหนึ่งที่คุณหมอบอกว่า คนเราอย่าหยุดทำงานนะ
อืม
เขากึกเลยนะ เขาเตรียมจะ early แล้วนะ
อืมอืม
แล้วก็เหรียญดื้อที่คุณหมอพูด <laughs> เขาบอกว่ามันจริงอย่างที่คุณหมอพูดจริงๆ
เออใช่ไหม
มันจะทนไม่ได้ก็ไอ้เหรียญดื้อนี่แหละ
ก็จะทนไม่ได้บางคนก็แบบแต่จริงห้าสิบก็ได้เหรียญดื้อแล้วใช่ไหมห้าสิบได้แล้วได้แล้ว
ใช่ ได้แล้ว <chuckles>
แต่บางบางคนเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าบางคำมันไม่ไหวจริงๆนะทำงานราชการเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ไหวจริงๆเพราะมันจะต้องคนที่จะอยู่ต้องมีเทคนิคในการที่จะอยู่จนกระทั่ง
อืม ๆ
ถึง ถึงจนทั้งเกษียณอ่ะ
ค่ะ
เราไม่รู้จะเจออะไรบ้างอ่ะเจอเยอะแยะเราก็เจอทั้งคน
ค่ะ
เขาพวกเขาก็คงจะเป็นคนดีหมดนะ
ค่ะ
แต่เป็นคนดีซึ่งบางครั้งอาจจะไม่ชอบหน้าเราอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อาจจะไม่ชอบหน้าเราเพราะบางครั้ง
อืม
เราก็จะต้องถูกกลั่นแกล้งหรืออะไรก็ตามก็วันนั้นเนี่ยไปไต้หวันมายังได้ช่วยยังได้คุยกับเพื่อนเลย
ค่ะ
ก็ได้สอนเขาบอกต้องอยู่อย่างมีเทคนิคนะ
อืม
นะอย่างตัวเราเนี่ยเราบอกได้เลยนะตั้งเรารับราชการตั้งแต่เราจบหมอมาเราก็รับราชการตลอดเราก็ต้องมีเทคนิคเลยในการที่จะมีชีวิตรอด
ค่ะ
จนกระทั่งเกษียณ นะ
อืม
ต้องมีเทคนิคในการอยู่รอดบางครั้งก็ต้อง high low profile บางครั้งก็ต้อง
อือๆ
high profile บางครั้งเราทำงานมากไป
อืม ค่ะ
คนไม่ชอบ
อา
คนแบบเกิดหน้าฉันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ ต้องอยู่ให้เป็นเนาะ
ต้องอยู่ให้เป็นทั้งที่เราทำแต่สิ่งดีแต่สิ่งที่เราทำดีๆเนี่ยมันไม่สบอารมณ์เขา
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะถูกกลั่นแกล้งนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเคยคิดแต่เสมอนะความคิดของเราสมัยที่เราเด็กๆนะ อยู่ในสังคมเรียนหนังสือมาเรามีแต่ความคิดดีว่าถ้าเราทำสิ่งที่ดีๆในชีวิตทุกอย่างมันจะดีเองบางครั้งมันก็ไม่ใช่อย่างนั้น
ก็ถูกอบรมมาอย่างงั้น
เอ่อถูกอบรมมาอย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นเราเราก็จะเห็นในทุกวงการนะไม่ใช่แต่วงการพวกเรานะแต่วงการอย่างอื่นก็ยังมีหมดเกือบทุกวงการเลยมีการขัดแข้งขัดขากัน
ใช่ไหมคะ อา ค่ะๆ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นวงการไหนไอ้นี่ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็น
มัน กิเลสมนุษย์อะ
เออใช่กิเลสมันรู้เพราะฉะนั้นตราบใดก็ตามที่คุณยังไม่ใช่เป็นพระอรหันต์คุณไม่ต้องคิดถึงเรื่องแบบเขาเรียกว่าอะไรมองโลกสวยแบบที่เราเคยคิดในอดีต
ใช่ไหมคะ? ค่ะ
นะ
วันก่อน เจอเพื่อน
อืม
ลูกชายเขาเพิ่งเรียนจบ แล้วก็ไปบรรจุ เอ่อ ไปอยู่ที่องค์กรหนึ่งเอกชนใหญ่
อืม
ๆ เลยนะ
ครับ
เป็นทนาย เขาจบด้านทนายมา
อืม
ตอนนี้เขาไปอยู่ได้ สาม เดือน โอ้โฮ ไม่สบอารมณ์
suffer มาก
ใช่ สาม เดือนของเขาเนี่ย เขามาบอกกับแม่เขา ไม่กล้าบอกพ่อว่า "แม่ขอลาออกได้ไหม?" บอกทนไม่ไหวอะ
อืม
หัวหน้างานแบบโยนแฟ้มใส่หน้าเลย
อืม
เออ พูดกันดี ๆ ก็ได้ เด็กเด็กไม่เคยเจออารมณ์อย่างงี้
ใช่ ใช่
ก็จะถอยแล้ว แม่บอกว่า "แม่เจอมาจนกระทั่งแม่ใกล้เกษียณแล้ว แม่ก็ทนมามากกว่านี้ อันนี้จิ๊บ ๆ ให้ไปสู้ใหม่" ตอนนี้พ่อ
สู้ได้ไหม
<chuckles>
<laughs> ยังไม่รู้ใช่ไหมฮะ
ใช่
ยังไม่รู้นะอุปสรรคในชีวิตอีกเยอะแยะ
นั่นน่ะสิคะ จะจะจะทำยังไงในเมื่อเด็กเนี่ยเข้าไปเจอสังคมอย่างงี้ แล้วก็
ต้องอยู่ให้เป็นต้อง
ต้องอยู่ให้เป็นเนาะ
ต้องมีปัญญาด้วย
ค่ะ
ต้องมีปัญญาว่าเราจะทำยังไงที่จะต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้
ค่ะ
โอ้ต้องมีปัญญามากเลยนะ
ใช่
ต้องมีเทคนิคเลยนะว่าบางครั้งเรารู้นะว่าเราทำสิ่งที่ดีๆเขาก็อาจจะไม่อาจจะไม่พอใจเพราะเราเกินหน้าเขาเราเก่งกว่าเขาเราขยันกับเขาแล้วก็เจ้านายรักเรามากกว่าเขา
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็กลัวทั้งที่บางครั้งเนี่ยเรานี่ไม่สามารถแข่งกับเขาได้เพราะเขาอาวุโสกับเราเยอะแต่เราก็กูจะหมั่นไส้มึงอาจจะทำอะไร
ใช่ <chuckles>
<laughs> ใช่ไหมมันห้ามไม่ได้ไงมันห้ามไม่ได้แต่สิ่งที่เขาคือบางคนเนี่ยเขาก็อาจจะไม่พูดนะบางคนก็จะมีมารยาทหน่อยแต่บางคนนี่มันไม่ชอบหน้ามันก็พูดตรงๆมันก็แกล้งเราตรงๆอย่างเงี้ย
เออ เออ ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นต้องอยู่ให้เป็นนะอยู่ให้เป็นแล้วเราก็คือเห็นมาเยอะอะเห็นมาจนกระทั่งเราเคยคิดนะว่าว่าผู้ใหญ่เนี่ยไม่ทำร้ายผู้น้อย
อืม
เอ่อเวลาผู้ใหญ่พูดคำไหนเป็นคำนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นสิ่งที่เราเคยฟังมาตั้งแต่สมัยเราเด็กๆแต่พอเราเป็นผู้ใหญ่จริงๆเราคิดว่าที่เราเจอมามันไม่ใช่เลย
มันไม่ใช่
นะมันไม่ใช่นะ
นะ โลกแห่งความเป็นจริงนู่นล่ะ
เรา โลกแห่งความเป็นจริงมันไม่ใช่แล้วมันจะมาทำโลกสวยนะไอ้คนที่แบบอุ้ยฟังไม่ได้แต่แต่ตอนนี้เราเราอยู่ในสถานะที่เราพูดได้แล้วเพราะเราผ่านมาหมดแล้วแล้วเราก็มีความแก่เพียงพอที่เราจะถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้ให้กับชนรุ่นหลังคุณจะบอกว่าอุ้ยไม่จริงไม่จริงคุณพูดไม่ได้เพราะว่าผมเนี่ยมีประสบการณ์ในชีวิตมากกว่าคุณเราพูดได้ละ
อืม อืม ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะคุณผู้ฟัง เราคิดดีทำดีในสิ่งที่ดี ดิฉันยัง ยังเชื่อในพลังแห่งความดีนะคะ ยังเชื่อมั่นในพลังแห่งความดี คุณหมอเองก็เชื่อมั่นนะ ลึกๆคุณหมอก็ยังเชื่อมั่น
ก็เชื่อมั่นในพลังแห่งความดีแต่ต้องอยู่ให้เป็น
ใช่ ต้องอยู่ให้เป็นแค่นั้นเอง
ต้องรู้ต้องมีเทคนิคว่า
ค่ะ
เราตอนเนี้ยเพราะว่าถ้าเราอยู่ไม่เป็นพลังความดีของเราพลังบวกของเรามันจะมันจะตกลง
ใช่
มันจะตกลงมันจะหดหู่ลงแล้วทำให้เราเนี่ยทำในสิ่งที่แบบบางครั้งเนี่ยเราถึงเจอเหตุการณ์ในที่มันไม่น่าเชื่อใน อย่างในโทรทัศน์อย่างเงี้ยใช่ไหม
อือๆ
บางคนเนี่ยถูกเจ้านายกลั่นแกล้งจนกระทั่งต้องไปยิงเจ้านายอย่างเงี้ยมีใช่ไหมในข่าวแบบเนี้ยแสดงว่าถูกกดดันมากเพราะเพราะฉะนั้นจะต้องมีสติอย่างไรก็ตามมันต้องมีเทคนิคในการที่เราจะมีชีวิตรอด
อือ ๆๆ ค่ะ นี่แหละค่ะศิลปะของการใช้ชีวิตนะคะคุณผู้ฟัง
นะครับ
อยู่ให้เป็น แต่ต้องยึดมั่นแห่งคุณงามความดี แล้วก็สิ่งดี
ครับ
ๆ เหล่านั้นจะตอบแทนคุณเองค่ะ ขอให้กำลังใจกับคุณที่รักทุก ๆ ท่านนะคะ ไม่ว่าท่านจะเจออะไร บางคนก็โชคดีโชคดีบอกเจอแต่สิ่งดี ๆ นั่นแหละค่ะ ท่านทำบุญมาดีนะคะ คิดดีทำดีในสิ่งที่ดี ๆ นะคะ วันนี้คุณหมอปิติพลังวชิรา ก็มอบพลังดี ๆ ให้กับท่านผู้ฟัง ทางปัญญศรีเองก็มอบสิ่งดี ๆ นะคะ คุณภาพคู่คุณธรรมกับผลิตภัณฑ์ดีๆ จากปัญจศรี จดเบอร์โทรศัพท์ไว้ค่ะ ศูนย์หกสอง สี่หกสอง ห้าสามห้าสี่ ศูนย์หกสอง สี่หกสอง ห้าสามห้าห้า ศูนย์หกสอง สี่หกสอง ห้าสามห้าหก วันไหน วันนี้นะคะ ไม่ว่าวันนี้หรือวันไหน คุณหมอปิติ จะนำสิ่งดีๆ มามอบให้เราเสมอ และหลากหลาย กิจกรรมของคุณหมอนะคะ ไม่มีซ้ำเลยคุณผู้ฟัง เดี๋ยวคราวหน้า คุณหมอก็จะบอกว่า เออ ไปนู่นไปนี่มานะคะ วันนี้อย่างน้อยหนึ่งประเทศที่ดิฉันไม่เคยไป แล้วก็หลายท่านอาจจะ เออ อยากจะไปเที่ยวสักครั้งหนึ่งที่ฟิลิปปินส์ก็เป็นเพื่อนบ้านเราเช่นเดียวกันนะคะ ขอบพระคุณคุณหมออย่างยิ่งค่ะที่ให้เกียรติกับัทางรายการ
ขอบคุณคร บ
แล้วก็ให้
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
มอบความสุขให้กับคุณผู้ฟังทั่วประเทศและทั่วโลกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ